จริงเหรอคนที่เต้ยตามหาครับจะเป็นคนอายุสักประมาณ77ปีพอจะมีข้อมูลแบบที่เรา ระเบิดอุ้ยพี่
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวกองสวัสดิ์นั้นสูงอายุ นี้อยู่ตรงไหนคะ ต้องถามกองสวัสดิ์ก่อนนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว กลับคืนมาก่อน
โอ้โห เพิ่งมาถึงนอกจากจะเจอคำปฏิเสธแถมยังต้องอายอีกต่างหากนะครับขออภัยมันอยู่เหนือการควบคุมจริงๆ เอาละครับภารกิจตามหาพ่อให้กับแม่น้องวันนี้เรายังอยู่กันที่อบต.น้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตากครับ โจทย์แรกการตามหาคนนามสกุลอิ่มหนำยังคงเป็นปริศนาทุกคนตรงหน้ายืนยันตำบลนี้ไม่มีนามสกุลที่เราตามหาแน่นอน แต่อีเต้ยยังยืนกรานที่จะตามหาคำตอบให้ได้ครับ
คนที่เต้ยตามหาจะอายุประมาณ77มีแบบจ่ายเบี้ยคนชราอย่างนี้ไหม
นี่เลยโดยตรงนี่เลย เดี๋ยวนู่น
ได้เต้ยไปหากองสวัสดิ์ได้ใช่ไหม ขอบคุณนะครับ
สุดท้ายกองสวัสดิการสังคมก็คือคำตอบนะครับเพราะคนที่เราจะตามหาอายุไม่น้อยกว่า70ปีปลายๆฉะนั้นตามข้อมูลที่ได้มาหากพ่อของแม่น้องอยู่ตำบลนี้จริงๆตรงนี้แหละครับคงเป็นที่เดียวที่จะให้คำตอบเราได้
ลูกจะตามหาพ่อจ้ะ เขาบอกว่าพ่อเป็นคนตาก
อายุเท่าไหร่
ตำบลน้ำลึม รุ่นราวคราวเดียวกับลุงของเขาก็คือ77ปีพ่อเขาอะนะ ใช่ครับผมชื่อสนธยาอิ่มหนำ
ถือเป็นโชคดีของอีเต้ยละครับทันทีที่เราร้องขอความช่วยเหลือพี่ๆเจ้าหน้าที่พร้อมใจกันวางงานตรงหน้าแล้วมาประสานงานค้นหาข้อมูลช่วยเราอย่างเต็มกำลังถือว่าเป็นการต้อนรับทีมงานอย่างอบอุ่นหัวใจมากๆเลยละครับแต่แล้วสุดท้ายคำตอบก็ได้เหมือนเดิมครับตำบลนี้ไม่มีคนนามสกุลอิ่มหนำ
เพราะที่นี่ไม่เคยได้ยินนะครับ
ไม่เคยได้ยินมีแต่อิ่มอะไรนะครับพี่อิ่มเอี่ยมเหรอครับผม
เอออิ่มเอี่ยมนะก็จะเยอะหน่อย
แม้จะเจอทางตันแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีช่องให้เราทะลุไปได้นะครับเมื่อลูกเพจในไลฟ์สดคอมเมนต์บอกเราว่ามีคนนามสกุลอิ่มหนำอยู่ที่ตำบลวังประจบจังหวัดตาก นี่แหละครับจึงเป็นก้าวต่อไปอย่างมีความหวังของทีมงาน
โ
อ๋อนี่ไงเขาบอกว่ามีนามสกุลอิ่มหนำ
ว้ายที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่หมู่6วังประจบ
หมู่6วังประจบ ที่ตากเนี่ยนะ ในนี้มีหมู่6หมู่6
อันนี้มันของน้ำซึมครับ
แถววังประจบ
มีเบอร์ไปทางนั้นไหมครับพี่
เดี๋ยวพี่เช็คให้ที่
ได้
เมื่อเราพุ่งเป้าไปที่ตำบลวังประจบ ไม่นานเส้นทางแห่งความหวังครั้งใหม่ก็ปรากฏอยู่ที่นั่นครับ
ได้ครับ
เบอร์ติดต่อนักพัฒเนาะ
เบอร์ไหนอะพี่
เบอร์นี้ค่ะ
เบอร์นี้นะโอเค
ชื่อน้องฟ้า
พี่ฟ้านะครับผมโอเคพี่ฟ้าอยู่อบตเลยใช่ไหมครับโอเคเป็นนักพัฒนา ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเต้ขอตัวไปทางวังประจบก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับไปแล้วไปกันต่อเลยลูกเพจ ได้ข้อมูลมาแล้วครับลูกเพจ I'm so excited ตื่นเต้น ร้อนจริงแดดร้อนจริง
ร้อนสุด
ร้อนสุดใช่ร้อนจนแสบ ห้อนยังม่อนหกนี่ค่ะลูกเพจขา แปะได้ก่อนห้อนยังม่อนหกนี่
เจออยู่ที่ตากนี่แหละฉันบอก
จริงเหรอ
เมื่อคืนเราบอกว่าเราเจอที่ตากเธอก็เลยบอกว่าจะเจอกำแพง
ใช่พี่เมย์บอกว่าเจออยู่ที่ตากฉันหมั่นไส้พี่เมย์ฉันก็เลยบอกว่าจะไปเจออยู่กำแพงเพชรค่ะลูกเพจ
ส่วนหนูบอกว่าหนูจะอยู่ข้างคนชนะ
จากอบต.น้ำรึมไปอบต.วังประจบทีมงานบึ่งรถไปด้วยความหวังประมาณ10 กว่านาทีไม่นานก็ถึงปลายทางที่อบต.วังประจบหลังรับช่วงต่อจากอบต.น้ำรึมพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่รอต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเช่นกันครับ
ใช่พี่ฟ้าไหมจ๊ะ ใช่พี่ฟ้าไหมจ๊ะ พี่ฟ้าใช่พี่ฟ้าไหมจ๊ะอ๋อ สวัสดีค่ะ
ว้ายมีแฟนคลับด้วยไป
ขอบคุณนะ
พี่เมย์ลงเลยนะ
อ๋อ
ว้าย
มาจากบ้านเรียกพี่เมย์ตกใจเลย
มาจากบ้านด้วย สวัสดีครับโอ้ยขอบคุณมากเลย
ถ่ายทอดที่น้ำลืม
เลยใช่ใช่
FC
ใช่ FC มาสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยครับโอเคสวัสดีนะครับสวัสดีครับคนไหนพี่ฟ้า สวัสดีครับ
อันนี้รองปลัด
ลองสวัสดีครับ
เมื่อทุกคนที่นี่รู้ว่าการมาของเราคือการตามหาคนนามสกุลอิ่มหนำในตำบลนี้บทสนทนาถึงจุดประสงค์ก็ดำเนินไปอย่างรวดเร็วครับและพิกัดเป้าหมายก็ชัดเจนขึ้นทันตา
คนนามสกุลอิ่มหนำ
หนำอยู่หมู่สี่
หมู่สี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปลง
ได้เลยเหรอไปเลยเหรอ
ไปดูว่า
ไปบ้านผู้ใหญ่ก่อน
อ๋อได้ครับผม
แกจะอาจจะมีข้อมูล
ได้
จากนั้นทีมเจ้าหน้าที่อบต.วังประจบอาสานำทีมงานอีเต้ยอีจันมุ่งหน้าไปหาคำตอบที่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ครับ เดินทางไม่นานเราก็มาถึงภาพตรงหน้านาทีนี้ไม่มีอะไรอบอุ่นไปเกินกว่าภาพผู้ใหญ่บ้านยืนรอต้อนรับทีมงานอย่างเป็นกันเองอีกแล้วล่ะครับ
โอ้โห สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับ ลองอิ๋วเขาสวย number one อยู่แล้ว <laughs> เต้ยนะครับผม
ขอจับมือหน่อย
ขอบคุณมากครับงั้นแสดงว่าผู้ใหญ่เราไม่ต้องแนะนำตัวกันแล้วใช่ไหม
ต้องแล้ว
<laughs> โอเคครับ
เราต้องแนะนำนี่ผู้ใหญ่เลียง
ผู้ใหญ่เลียงนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยวันนี้ ลูกสาวเขาจะตามหาพ่อละทีเนี้ยนามสกุลอิ่มหนำ พ่อเขาชื่อที่ได้ข้อมูลมานะ สนธยาอิ่มหนำครับ ประมาณ77ปีครับผม
สนธยา
ใช่หรือมีอีกชื่อหนึ่งอ่ะ
เขาชื่อเล่นชื่อเทืองประเทืองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มีไหม
ตะเทือง
ตะเทืองอ่ะ
เมื่อเรายิงคำถามออกไปผู้ใหญ่บ้านก็ตรงดิ่งกลับเข้าบ้านพร้อมเปิดบัญชีรายชื่อลูกบ้านเพื่อหานามสกุลเป้าหมายครับอิ่มหนำ
อิ่มหนำอยู่ที่นี่เยอะ
อ๋ออิ่มหนำอยู่ที่นี่เยอะ ได้ครับผม ต้องบอกว่าคนที่เคยไปมีเมียอยู่ที่ฝาง ไหม
เขาเคยเป็นทหารเคยเป็นทหาร
เคยเป็นทหาร
เป็นทหารใช่ใช่
มีลุงทุมอยู่ปทุมอิ่มหนำ
เฮ้ยปทุมประเทือง
เปิดบัญชีรายชื่อไปไม่กี่หน้าผู้ใหญ่ก็ชี้เป้าให้เราได้ทันทีที่นี่มีคนนามสกุลอิ่มหนำจริงๆครับลูกเพจประทุมอิ่มหนำ
ลุงทุมนี่อายุเท่าไหร่ครับ
เกิดปี2492 2492
2492 8
90ก็
75เฮ้ยก็ได้อยู่นะ
แรง70ไป
อิ่มหนำเหรอครับ
อิ่มหนำ
ว้าย ผู้ใหญ่ก็แรงเกิน
เขายังอยู่ไหมฮะยังอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้านนี้อยู่บ้านนี้
หรอไปไหม
ไปดิ
ไปเลยไหมลุง ตอนนี้เราเจอหนึ่งคน
เป็นเหมือนเคยเป็นทหารเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยฮะไม่แน่ใจ
เกณฑ์หรือเปล่า
ไม่รู้เกณฑ์หรือเป็นทหารแล้วก็เขาใส่ชุดทหารเนี่ยไปเที่ยวหาแม่บ่อยๆ
ลูกเพจครับตอนนี้เจอหนึ่งบุคคลที่ใกล้เคียงกับช้อยที่เราได้มาก็คือที่แม่น้องให้มาก็คือพ่อชื่อประเทืองอิ่มหนำหรือว่าสนธยาอิ่มหนำ ไม่มีบุคคลชื่อนี้อยู่ในตำบลวังประจบนะครับแต่ว่ามีหนึ่งบุคคลชื่อลุง
ชุ่ม
ปทุมอิ่มหนำอายุ75ปี
นะครับอยู่ที่นี่ใกล้ๆเคียงกันเนาะชื่อเล่นของพ่อก็คือชื่อประเทืองมีประเทืองปทุม
ปทุม
นามสกุลอิ่มหนำ
แล้วเมื่อก่อนที่นี่คือตำบลน้ำลึมอย่างที่
ใช่ไหมครับคือเมื่อก่อนที่นี่คือตำบลน้ำลึมด้วยนะครับ
แยกออกมาเป็นตำบลวังจอก
โอเค
แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าในทะเบียนบ้านพี่เขาอ่ะเขาใช้ชื่อพ่อว่าสนธยา
สนธยาใช่
อันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้ฮะไม่รู้ว่าใส่ชื่อยังไงได้ฮะ
เดี๋ยวเราไปถาม
ได้ครับ
ลุงปทุม
ได้
ได้รบกวนพ่อผู้ใหญ่หน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวไปด้วยกัน
ขอบคุณมากเลยครับได้
แถวนี้มีลุงเกาไหมลุงเกา
ลุงเกาเสือเกา
เฮ้ย
อ้าวเอาเสือด้วยเป็นเสือไง
เสือ ใช่ใช่ใช่ที่แม่เขาพูดมาเมื่อวาน
อาเกา
แล้วไปแห่งแบบ
ลุงทิมแบบเป็นเสือก็มีอีหลก็เป็นเสือแบบ
ว่า
เสือผู้หญิง
เสือไม่ใช่เสือ
แบบนักเลงแถวนั้น
นักเลงอย่างเงี้ย
เขาเรียกเสือเกาเสือเกาก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้คือโคไทย
เขาบอกลุงมีชื่อเกา อยู่โขทัย
แต่ก็ญาติก็อยู่ที่นี่แหละ
อยู่เฮ้ยใช่ไง โอ้ยหนูตื่นเต้นนะเนี่ยใช่
เขามีญาติคือเสือเกาใช่ไหม
เขาบอกว่ามีลุงเป็นเสือเป็นอะไรเงี้ยชื่อเกา
ใช่เขาบอกว่าเป็นเสือ ใช่
ก็เรียกตรงญาติเขาแหละแถวนี้
นงยาวมีไหมนงยาว
ใช่ละมั้งเนี่ยพี่ฟ้า
นี่เธอนงยาวมีไหม
นงเยา
มี
เป็นแฟนของลุงชิด
ว้ายใช่ละมั้งเนี่ย
เป็นแฟนของลุงชิดไปไหนกัน
ไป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 
ไปเลยไปเลยไป
ไม่คิดว่าหลังจากเราฝ่าทางตันก่อนหน้านี้มาได้ ปริศนาแทบทุกข้อจะมาลงล็อกที่หมู่ที่ 4 ตำบลวังประจบได้นะครับ ต้องลุ้นว่าเป๊ะขนาดนี้ปลายทางจะเป็นยังไง รอติดตามตอนต่อไปนะครับ
มีตัวตนมีตัวตน
ใช่เนี่ยหนูว่าใช่เลย 100% อยู่ที่นี่แหละ
หรือจะไปหานงเยาหรือจะไปหาปทุม
ไปหานงเยาดีกว่าไหม
ไปหานงเยาได้
ไปหานงเยาดีกว่า
ไปหานงเยานะนงเยาใกล้กว่าใช่
ดีกว่าไหม ได้นงเยานี่ศักดิ์เป็นอา
เป็นนาเป็นน้องพ่อเขาบอก
เป็นอาน้องพ่อ
เขามีพี่น้องไหม
เขาก็เข้านามสกุล
นงเยามีพี่ชายไหมครับ
มีดิ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ก็ปทุมนี่แหละ
เอ้า
เอ้ย
กูว่าแล้วนะ
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า